มันคือแพ็กเกจที่เราได้ทำการ
มากินมะเขียบกัน
เอง
มะเขียบคืออะไรนายน้อย
สิบเปอร์เซ็นต์จากราคา หนึ่งพันแปดสิบห้า Robux เหลือแค่หนึ่งร้อยสิบห้า
มะเขียบก็คือน้อยหนานะทุกคน
Robux เดี๋ยวได้ไงเดี๋ยวพี่นิวก็จะลองดูนะทุกคนนะด้วยความที่แบบว่าเป็นการรีวิวให้กับทุกคนได้ดูว่าเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะกับ
นายอย่ามั่ว
เราได้เสื้อแบบ limited มาแค่คนเดียวเลยเห็นว่าคนอื่นเนี่ยก็จะเป็นเสื้อสีเขียวใช่ไหมซึ่งเป็นเสื้อแบบเริ่มต้นแต่ว่าเราเนี่ย
โอ้ เขียบมะเขียบมะเขียบ เด็ดมาบ่ม ไปสองมื้อ
มายมมายมบ้าปะเนี่ยฮะ
ไม่ว่ามาเขียบ แม่เด็ดมาบ่ม
ฮะ
เอามาเขียบ เอ้ยมา <laughs> เด็ดเขียบมาบ่ม
มาไงบาบอม คิดว่า ไม่คมไหมอ่ะ
อืม อืม
คิดด้วย
อืม
อะไร
ถูกไหม อร่อย
คือคนลง
อื
อยากกิน
ม
อะไรมาก
แซ่บมาก หวาน เนื้อเยอะดูนะทุกคน เม็ดมีน้อยนึง เนื้อเยอะมาก